สวัสดีครับผมร้อยตำรวจตรีจำเนียร บุญเคงรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลสามเสนและตรวจคู่บัดดี้ครับไปตรวจด้วยกัน
สองคนนี้เป็นตำรวจมีเป้าหมายจะมาจับคนร้ายครับ นั่นตาตัวโตใส่เสื้อสีชมพูยืนอยู่เนี่ยเนี่ยแหละครับคนร้ายล่ะครับ
เฮ้ย เอ็งเห็นเสื้อชมพูนั่นไหม
เฮ้ยคนละชมพูไม่ใช่เจ๊คนนี้แหมเห็นผู้หญิงไม่ได้เลยตาไม่ไปไหนเลยนะเนี่ยเฮ้ยแพนไปทางขวาหน่อยดิ
เห็นครับ
เห็นชัดไหม
ชัดมากเลยพี่
เฮ้ยคนละคนกันโว้ย
เอ็งเห็นใช่ไหมว่ามันใหญ่อะ
โอ้โห ใหญ่ครับใหญ่ครับ
คนละใหญ่อีกแล้วเฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่อะ
ฉะนั้นคนเดียวเนี่ยไม่พอมันต้องสองคน
ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา
มีปัญหาที่แกมองเนี่ยมันคนละคนกัน
เออฉะนั้นถ้าพี่สั่งชาร์จเนี่ยเอ็งชาร์จเลยนะ
พร้อมเสมอครับพร้อมเสมอ
โอ้โหอารมณ์ไม่ใช่เลยเฮ้ยเขาให้จับเสื้อสีชมพูตัวใหญ่ไม่ใช่ผู้หญิงหน้าอกใหญ่ๆอย่างนี้เว้ยเฮ้ยโอ้ย ชาร์จอย่าชาร์จ นั่นไงไปแล้วเฮ้ยผิดชมพูผิดชมพู แยกกันไปแล้ว
เฮ้ยมึงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเอาใจวะอ้าวเฮ้ยไปไหนวะเฮ้ยไปไหนวะ
ไม่มีลูกน้องแล้วมันไปแล้วครับ
แกมึง
ไป นั่นโดนแล้วลูกพี่ ไปไหนวะ โอ้ยอยู่นี่มีความสุขมากเฮ้ยลูกพี่แกสู้กับคนร้ายอยู่นะเว้ยเฮ้ยดูมัน โอ้ยโอ้ยเจ็บไปไหนวะ อุ้ยสุขไปใหญ่สุขมากๆเฮ้ยลูกพี่แกจะตายแล้วโอ้ยโอ้ยลูกพี่น่าสงสารมากเลยนะ ส่วนลูกน้องพี่น่ะ
เพียงลมปากที่เอ่ยคำว่า
มีความสุขเหลือเกิน
ใจหวั่นไหว แต่รู้ไม่อะไร
เอาเสพให้เต็มที่อนาคตหลังจากนี้ไม่สุขแล้วล่ะ
มีผู้ชายใส่เสื้อสีชมพูถัดไปครับก็จะมีผู้หญิงใส่เสื้อสีชมพูเหมือนกันลูกน้องก็ไม่ได้มองผู้ชายครับมองผู้หญิงครับผู้หญิงคนนั้นอ่าหน้าตาสวยแล้วก็หน้าอกใหญ่ด้วยพี่ก็ไม่ได้รู้ว่าลูกน้องติดตามไปเรื่อยผิดตัวครับ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจตรีจำเนียรพื้นดอนเข่งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.สามเสนเจ้าของเรื่องตามผิดตัว